สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มารีวิว สายชาร์จนะครับเฮียคิดว่าหลายๆคนน่าจะหาสายชาร์จที่ไม่ได้เป็นสายชาร์จศูนย์นะครับ เพราะบางคนอาจจะเก็บสายชาร์จศูนย์เอาไว้เพื่อไม่ให้มันเสียหายเวลาสมมติว่าเราจะขายเครื่องเก่านะครับ สายชาร์จมันยังอยู่ปกติดี ก็เฮียหามาเยอะแล้วหลายยี่ห้อแล้ว มาจบยี่ห้อนี้เลย Baseus นะครับ อ่านผิด ออกเสียงผิดยังไงขออภัยด้วย นะครับ ตัวนี้ นะครับ Baseus บอกเลยว่า ดีจริง เพราะว่า เฮียใช้สาย 50 เซนน่ะ 30 หรือ 50 เซนน่ะ ใช้กับการที่ชาร์จ power bank แล้วก็วิ่งไรเดอร์ มาเป็นปีแล้ว ไม่มีปัญหา เคยใช้สายชาร์จที่ราคาถูกกว่านี้ ปัญหาที่มันถูกกว่านี้มันจะเป็นปัญหาเรื่อง ของคอตรงเนี้ย มันจะมีปัญหามากเลย เพราะว่าเราขี่รถใช่ปะมันจะมีตัวนี้มันอาจจะขยับขยับอย่างเงี้ย ถ้ามันหลวมก็แค่ก็แค่ก็แค่ตัวเนี้ยขาด Baseus เป็นปีแล้วไม่ขาด แล้วราคาไม่แพงย่อมเยาวนะ หลัก 90 หลักร้อย นิดๆ ไม่เกิน 200 เส้นเนี้ย 3 เมตรนะครับ เป็นไซส์ Type C to Type C Type C to Type C มันดียังไง มันปล่อยไฟได้เยอะกว่า Type A to Type C ถูกปะ นะครับ ถูกปะโอเคปะ มันปล่อยได้เยอะกว่าแล้วก็จะบางเฮียเคยซื้อรุ่นอื่น ยี่ห้ออื่นที่มาแล้ว มีความรู้สึกว่ามันไม่รองรับยี่ห้อที่เฮียใช้ เวลาซื้อดูในตัวของ description หรือรายละเอียดของร้านนั้นๆด้วยว่า ใช้กับยี่ห้ออะไรได้ เพราะบางทีเนี่ยชิปในสายมันเนี่ย มันไม่ support กับมือถือมันชาร์จได้แต่มันช้า ถ้ามัน support ปุ๊บเนี่ย ปล่อยเต็มวัตต์เลย 65 คือ 65 อันนี้น่าจะ 60 นะครับ แล้วไปใช้กับปลั๊กที่เฮียรีวิวที่เป็นปลั๊ก 4 รูอะ ปล่อยเต็ม แล้วขึ้นว่าชาร์จเร็วด้วย ซัมซุงก็ขึ้นชาร์จเร็ว เสี่ยวหมีก็ขึ้นชาร์จเร็ว นะครับ ดี Baseus นะครับ แนะนำเลย ยี่ห้อนี้ตามหามานาน ใช้มาหลายรุ่นแล้วจริงๆ ใช้มาหลายรุ่นหลายยี่ห้อแล้วนะครับ Baseus เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมาก ในรถเก๋งเฮียก็ใช้ Baseus นะครับ 2 เส้นเลยสีแดง แล้วก็สายสั้นที่มีไฟตรงนี้ด้วย โอ้แม่งแบบมันคุ้มจริงๆนะครับ มี influ หลายคนที่แนะนำอีกยี่ห้อหนึ่งแล้วเฮียลองสั่งมาเฮ้ยมันไม่ work ว่ะ แต่อันนี้แม่ง work Baseus มี ทิ้งลิงก์มาใต้คลิปสั่งได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ใครใช้ยี่ห้ออะไร คอมเมนต์มานิดนึง ราคาเท่าไหร่ บอกมานิดนึง แล้วก็ถ้าผ่านไป1ปี ทักหาเฮียในคอมเมนต์นิดนึงว่าเฮียปีหนึ่งยังใช้เส้นนี้อยู่ไหม เดี๋ยวกลับมารีวิวนะครับ